Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year.
Merry Christmas นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย
Merry Christmas and Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสมากๆนะคะ
ในทุกปัญหาจะมีซานต้าคอยปลอบไปด้วยกันแค่เกาะเอวฉัน แล้วร้องว่าติ้ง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 แค่ร้องว่าติ้งติ้งมันทิ้งทุกอย่างไป ให้เธอมาเต้นดุกดิกดิกจุกจุกจิกยืนกุกกิ๊กเล่นดุกดิกสองคนไม่ต้องสนอะไร
Merry Christmas ค่ะ